สวัสดีค่ะเจนะคะ กลับมาเจอกันช่วงเย็นๆนะคะ กับการเล่น Pick a Card นะคะ หัวข้อใหม่ในวันนี้ได้ได้ไอเดียมาจากน้องคนหนึ่งที่ inbox เข้าไปหานะคะอ่าน้อง บอกว่าอยากจะให้ทำหัวข้อที่ว่าเอ่อถ้าเขาเห็นเราอยู่กับผู้ชายคนอื่น อยู่กับเพื่อนผู้ชายหรือว่าอยู่กับคนคุยหรืออะไรยังไงก็ตาม เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ คือจริงๆมันเหมือนปะกันยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะเมื่อวานเนี้ยเอ่อเจไปให้พี่สาวเอ่อจากเพจบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยดูดวงให้ แล้วก็ถามคำถามนี้เหมือนกัน เพราะว่าแอบวางแผนแผนการชั่วร้ายไว้ว่าจะทำอะไรนะคะ แล้วพอดีว่าเมื่อช่วงกลางวันมีน้องเขา inbox เข้ามาหาในคำถามเดิมเหมือนกันนี้ ก็เลยอ่ะทำสักหน่อยว่าทำคลิปสักหน่อย บอกเอ่อคิดว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้เหมือนกันนะคะ โอเคมาเริ่มเลยนะคะ กองแรกคือกองสีส้ม กองที่สองสีม่วง กองที่สามสีชมพู และกองที่สี่สีเขียว ช่วงนี้ยังหาเอ่อไม้ ยังหาไม้เซลฟี่หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อขาตั้งกล้องเออขาตั้งโทรศัพท์ขาตั้งกล้องไม่ได้ก็จะเป็น handheld อยู่นะคะ ก็คือแบบ ใช้มือถือใช้มือแล้วก็ถือไปด้วยมันก็อาจจะสั่นๆนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ ให้เวลา ห้า วินาที ห้า วินาทีในการเลือกกองไพ่ใครไม่ทันให้กด pause ก่อนนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ โอเค น่าจะเลือกกันได้แล้วเนาะเพราะเจก็จ่อเอ่อ จ่อกล้องมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้ โอเคมา มาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งเลย กองที่หนึ่งสำหรับคนที่เลือกกองสีส้มนะคะ เขารู้สึกอย่างไรเวลาที่เห็นเรากับกับคนอื่นนะคะ อยู่กับคนอื่น โอเค ใบที่หนึ่งเป็นคิง ใบที่สองเป็น โอเค คนกลุ่มนี้เขาคนนั้นปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกได้ค่อนข้างดีนะคะ ทั้งๆที่ตอนแรกความคิดของเขามันเริ่มเป็นแบบเฮ้ย ด้วยความที่มันเป็นคิงมันก็จะมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่อนข้างสูง อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะมองว่าเขานิ่ง คุณอาจจะมองว่าเขานิ่งเขาไม่แสดงความรู้สึกหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เป็นธรรมชาติของคิงก็คือแบบเอ่อนิ่งไว้ฟอร์มอีโก้สูงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วในข้อเสียของคิงในเรื่องของความสัมพันธ์ มันจะเป็นในลักไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรก็ตาม เขาจะเป็นคนประเภทที่แบบว่า เอ่อเป็นพวก self control เป็นพวกที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ control ชอบ control อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็คิดว่าอะไรที่มันเป็นของเขา มันก็คือเป็นของเขา เป็นประเภทพวกหวงของหวงของแต่ไม่แสดงออกอะไรแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุยกับเขา คุณมีกุ๊กกิ๊กอะไรยังไงกับเขา ในกรณีนั้นมันจะทำให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าคุณอะเป็นของของเขาอะไรทำนองนี้ ยิ่งมาคู่กับหมายเลขสองยิ่งแบบยิ่งชัดเหมือนแบบเด็กเสี่ย เจไม่ได้บอกว่า <laughs> ความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นเด็กเสี่ยนะ แต่หมายถึงว่าด้วยด้วยความสัมอ่าด้วยไพ่สองใบเนี้ย มันออกแนวแบบเหมือน ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นเด็กเสี่ย แต่ว่าให้นิยามไพ่คู่นี้ว่ามันคือเด็กเสี่ยแค่นั้นเองหมายถึงว่าคนนี้เขารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นของของเขา เป็นเป็นตัวสำรองเป็นอะไรก็ตามเป็นคนที่คุยเป็นคนที่มีความรู้สึกดีหรือว่าอะไรเป็นเด็กเขาอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เกิดขึ้น มันก็จะมีในเรื่องของความไม่สบายใจความหวง แต่มันไม่ถึงว่าหึงนะ แต่รู้สึกว่าไม่โอเค มันเป็นความรู้สึกแบบไม่โอเคในลักษณะที่ว่าไม่ได้หึงแต่รู้สึกว่าถูกถูกหยามหรือว่าเป็นอะไรวะทำนองแบบ piss off ทำนองแบบอารมณ์เสียมากกว่า อารมณ์เสียเราก็เริ่มคิดมากใช่ไม่ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวคุณก็สวย ตัวคุณก็สวยเหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าเขาจะแสดงออกไหมไม่นะคะ แต่อาจจะมีในเรื่องของการถามไถ่เกิดขึ้น แต่ว่าก็จะเป็นถามในลักษณะอ้อมๆ เพราะว่ามีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเวลาที่คุณเอ่อเวลาที่เขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นกับหึง แต่รู้สึกว่าแบบไม่โอเคอ่ะ เออ หรืออาจจะหึงเล็กๆ แต่ไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้น แต่เขาปรับอารมณ์ได้ค่อนข้างดีที่บอกว่าไม่หึง เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของของคุณจริงๆ เขารู้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกเนี่ยเป็นของฉันเขาเคย คุณเคย feed attention him แบบเคย เคยให้ความสำคัญกับ him แล้วเวลาคุณไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบน้อยใจอะไรแบบนี้ แต่ไม่แสดงออกไม่อะไร แต่สุดท้ายเขาก็จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็แบบเออช่างเถอะมันเป็นสิทธิ์ของเขาอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เกิดขึ้น เพราะว่าเขาก็จะปล่อย เขาก็จะไม่อะไรยังไง หรือไม่ก็ในบางคู่ก็อาจจะแบบมีการตีเนียนเข้ามาถามไถ่บ้าง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแสดงออกว่าหึงว่าหวงหรือแบบห้ามคุยกับใครห้ามอะไรยังไงแบบนี้นะคะ เขาให้ค่อนข้างให้ที่จะความเป็นอิสระแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่คุณอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่ามีความรู้สึกไหมมี หรือถ้าสมมติว่าคุณมาถามถึงคนที่คุณแอบชอบคุณแอบตอแต่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นคนคุยคือแอบแซวๆคือแอบแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาไว้ท่ายังไม่มีถึงขั้นเริ่มกัน แล้วคุณก็ขี้เกียจละเอ่อเบื่อลองใจเขาว่าเขาสนใจคุณไหม ดึงความสนใจเขาได้สำเร็จนะคะ เขาจะรู้สึกเสีย self หน่อยๆนะ คนคนนี้แล้วเขาจะให้ให้ความสำคัญให้ความสนใจคุณเพิ่มมากขึ้นไม่เชิงว่าให้ความสำคัญ มันเรียกว่าหันมาสนใจคุณมากขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบมีคู่แข่ง เขาชอบเป็นหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้น ลองลองเช็คดูนะ ถ้าใครยังไม่ไม่เคยทำก็อาจจะหว่านเสน่ห์เล็กๆแล้วกันนะคะสำหรับคุณกองสีส้ม โอเค จบไปค่ะ มาต่อกันด้วยกองสีม่วง คนกองสีม่วงจะเป็นอย่างไรนะคะ อืม อันนี้มาถามหาอดีตปะเนี่ย กองนี้ มาถามหาคนที่จบไปแล้ว คนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว คนที่ตัดสินใจที่ที่จะเลิกคุย แล้วคุณทำประชดเขาหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่ายังคุยกันดีอยู่ ยังอะไรยังไงกันดีอยู่ยังเป็นคนคุยแต่เขาไม่ค่อยใส่ใจเขาสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เขาสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าสมมติคุณทำแบบนั้นเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนประชด เป็นคนคนหนึ่งเขาจะมองว่าคุณอะประชดประชัน ประชดประชดประชันเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาจะ action อะไรไหมมันมีความหึงนะ ถ้าคุณมาถามหาแฟนเก่ามันมีความหึง เพราะว่าคุณเคยเป็นเป็นทุกอย่างของเขา คุณเคยเป็นเป็นคนที่ใช่ คุณเคยเป็นเอ่อเป็นราชินีของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เขามีความหึง เขามีความหึง แต่ว่าเขารู้แหละความคิดเขา เขาไม่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ มันเป็นความจำเป็น จำเป็นที่จะต้องปล่อยด้วยเหตุและผลเขาไม่มีสิทธิ์ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเยียวยาจิตใจตัวเอง อยู่เงียบๆ อยู่เงียบๆ อ่า แล้วก็นิ่ง นิ่ง ตัดสินใจที่จะนิ่งเกิดขึ้น แล้วก็จะไม่ทำอะไรนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคุณ มีความหึง มีความหวง มีความเสียใจเกิดขึ้น แต่ก็พยายามที่จะ recover พยายามที่จะ heal ตัวเองมากกว่าสำหรับคนกองสีม่วง แล้วก็คิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าคุณอะโสดแล้ว คุณแล้วเขาไม่มีสิทธิ์อะไร เพราะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจบไปแล้วสำหรับคนที่มาถามหาคนรักเก่านะ แต่ส่วนที่ เอ่อ ส่วนที่ ตัวคน ถ้าคุณเป็นคนคุยอยู่ คุณเป็นคนคุยอยู่ เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมที่จะให้คอมมิตเมนต์หรือให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าให้ความจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้แหละว่าเขา treat คุณได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า แล้วทีเนี้ยถ้ามีคนเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ด้วยเหตุและผลที่เขาตรึกตรองพิจารณาดูแล้ว คุณเขาจะมองในลักษณะเหตุและผลที่ว่าคุณควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า คุณควรที่จะเจอคนที่ดีกว่า ไอ้นี่เป็นออกแนวที่แบบว่า เขาดูแลคุณไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยพวกคุณมีระยะทางไกลเกิดขึ้นมีความแตกต่างด้วยสังคมหรือว่าตัวเขายังไม่พร้อมหรือเขาเพิ่งเลิกลาเจ็บหนักมาหรืออะไรยังไงก็ตามอะไรเงี้ยแต่กองเนี้ยไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะเขาใช้เหตุและผลแล้วเขารู้ว่าคุณสมควรได้รับความสุขแล้วก็สมควรที่จะมีคนที่ดูแลเขา สมควรที่จะมีคนเข้ามาดูแลคุณได้ดีกว่าเขาถ้าคุณจะเลือกทางนั้นอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับเขาเขาจะรู้สึกแบบนี้ โอเค จบไปสำหรับคนกองสีม่วง มากองสีชมพู ถ้าคุณอยู่กับคนอื่นถ้าคุณเอ่อเขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นหรือเล่นอยู่กับคนอื่นหรืออยู่กับคนคุยหรืออยู่กับคนใหม่เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ Wheel of Fortune เขาจะตามคุณกลับ เขาจะตามคุณกลับ เขาจะต้องได้ความชัดเจน เขาจะ คือจริงๆเขาก็สืบข่าวเขาจะสืบข่าวคุณไปรอบๆเขาจะซ้อโซเชียลทั้งฝั่งคุณแล้วเอ้ยฝั่งคุณแล้วฝั่งเขาคนนั้นเขาจะหาความจริงถึงแม้เขาบอกว่าจะเขาจะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่แล้วนะอันนี้เหมือนกับว่ามาถามถึงคนรักเก่าหรือคนที่ผูกพันกันแต่ว่าเขายังทำตัวลันลาเขายังทำตัวลันลา เหมือนกับว่าเขาจะยอมคุณมากขึ้นเขาจะเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองหรือบอกกล่าวสัญญิงสัญญาอะไรกับคุณหรือให้ให้ให้คำพูดอะไรที่เหมือนกับว่าเขาจะตัดสินใจ เขาจะตัดสินใจมันจะทำให้เขาได้คิด มันจะทำให้เขาได้คิดที่ว่าเขาจะจริงจังเขาจะเล่นๆหรือว่าเขาจะจริงจังแต่เราไม่รู้ว่าคุณจะได้คบหรือเปล่านะคะเพราะนี่มันเป็นความรู้สึกเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าเขายังจะต้องเล่นๆกับคุณแบบนี้หรือควรที่จะจริงจังเขาจะเริ่มพิจารณาเริ่มหาเหตุผลเริ่มเริ่มตระหนักถึงตัวคุณเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มใส่ใจ ขอโทษนะคะพอดีว่ามันเป็นแสงสะท้อนโอเคเริ่มที่จะใส่ใจคุณมากขึ้นใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นเข้าหาคุณมากขึ้นแล้วก็มีการคุยกับคุณสม่ำเสมอมากขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมของเขาแล้วเขาเริ่มที่จะจริงจังและเริ่มที่จะถ้าคุณเป็นถ้าเขาเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดูคลิปนี้แล้วเลือกกองนี้เขาจะเริ่มยอมคุณมากขึ้น เขาเขาจะทำทุกอย่างเหมือนสิงโตเนี่ยค่ะยอมผู้หญิงเขาจะยอมทุกอย่างเพื่อที่จะ เหมือน pay attention คุณมากขึ้นเลิกเล่นๆหรือว่าหาอะไรก็ตามเข้ามาอ่อยเข้ามานู่นนั่นนี่คุณมากขึ้นแล้วก็ดึงคุณกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะกลับมาให้ความสนใจเขาหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วถ้าคุณเป็นผู้ชายมาถามมาดู มาดูไพ่หมายเลขเอ่อไพ่กองสีชมพูเนี้ย มาดูแล้วเลือกกองไพ่กองนี้ คือตัวผู้หญิงเขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น เขาเหมือนจะแบบ offer นู่นนั่นนี่พยายามที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณมากขึ้นนะคะ ในแล้วความรู้สึกของเขาเขาก็จะเขาจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่ได้อะมันเหมือนมันเหมือนไม่ได้อะมันเป็นในลักษณะที่ว่าคุณคุณเป็นของเขาคุณผูกพันกับเขามาก่อน คุณคุยกับเขามานานอะไรแบบนี้มันมีความผูกพันเขาจะเริ่มเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันนั้น เริ่ม เริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณทำให้หรือว่า เริ่มพิจารณาในตัวคุณมากขึ้น เพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดขึ้นสำหรับคนกองสีชมพู โอเค จบไปสำหรับคนกองสีชมพู มา มาต่อกันเราชาวกองสีเขียว เจเลือกกองสีเขียวสำหรับผู้ชายคนนี้ โอเค มาดูกัน จะไม่มีการ bias ใดๆทั้งสิ้น แต่กลัวจะร้องไห้ <laughs> มา ใจร้าย <laughs> โอเค มาค่ะ เขาจะรู้สึกยังไง อ่า สิ่งแรกที่เขารู้สึก คือจริงๆในในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรักให้นะ แต่มันช้าแล้วมันอยู่บนเหตุและผล อาจจะคนนี้อาจจะมาถามถึงเพื่อนร่วมงาน อาจจะแอบรักเพื่อนร่วมงาน หรือคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เขาเอ่อมีความเกี่ยวข้องในด้านการงาน อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือว่าเอ่อคนที่เป็นเพื่อน หรือว่าคนที่อยู่ในในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือเรียนด้วยกันหรือให้คำปรึกษาอะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นชาวต่างชาติจะมีจะมีในเรื่องของความแตกต่างเกิดขึ้นไม่อายุไม่อายุเพราะมีไพ่ใบนี้เกิดขึ้น ไม่อายุก็จะเป็นเรื่องของระยะทางหรือเชื้อชาติศาสนา เพราะ Chariot ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะทางไกลชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วกลุ่มกลุ่มคนกลุ่มนี้อาจจะถ้าสมมุติว่าไม่ศึกษาไม่ศึกษาอยู่เรียนอยู่อาจจะปอโทปอเอกหรือว่าอะไรแบบนี้อาจจะอาจจะได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องของด้านการงานหรือด้านการเรียนหรือรวมไปถึงอาจจะเป็นงานสายราชการหรืองานที่สายข้องกับการต่างประเทศหรือการเดินทางหรือเปล่า หรือว่างานสายการศึกษาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนกองสีเขียว โอเค คือจริงๆแล้วเห็นความความรัก นะ แต่ว่ามันเป็นความชอบแล้วกันไม่ใช่ความรัก มันเป็นความชอบของกันและกัน แต่มีอีกฝ่ายที่นิ่งที่เฉย รู้สึกว่านิ่ง back off กลับมาเพื่อดูสถานการณ์หรือว่าพิจารณาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าจู่ๆเขาก็นิ่งไปหรือว่าสนใจแต่อยู่แต่กับเรื่องของตัวเอง มีโปรเจกต์ เกิดขึ้น หรือว่าเกี่ยวกับเพื่อนแบบที่จะต้องทำงานกับส่วนรวมกับอะไรยังไงที่เขาค่อนข้างที่จะยุ่งก็ได้ ก็เลยหลงเข้าไปในโลกของจินตนาการ หรือว่าโลกส่วนตัวของตัวเองในเรื่องของการงานหรือการเรียนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ คนกลุ่มนี้ยังติดอยู่ในลักษณะการเป็น friend zone อยู่นะคะดูแล้วเพราะว่ายังมีการไม่ว่าคุณหรือว่าเขาก็ยังมีการเปิด option อยู่เพียงแต่ว่าอันนี้เราทายในลักษณะตัวตัวคุณกับตัวเขามันเป็นความชอบมันเป็นความชอบแบบ คือต่างคนต่างดึงดูดกันต่างคนต่างดึงดูดกันอยู่แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นความรักที่มัน strong เพราะมันยังมีคำว่าเพื่อนอยู่เพื่อนพี่น้องอยู่ในในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเราถามว่าเขารู้สึกยังไงถ้าคุณเห็นถ้าคุณอยู่กับคนอื่น บางคนในในความสัมพันธ์นี้บางตอนแวบแรกเขาอยากเอาชนะเขาเห็นเขาอยากเอาชนะแต่บางคู่เขารู้อยู่แล้วว่าคุณกับคนที่คุณอยู่ด้วยนะผู้ชายที่คุณอยู่ด้วยหรือคุณอาจจะเคยเล่าให้เขาฟังว่าคนคนนี้คือเพื่อนคุณอะไรแบบนี้ตอนแรกอาจจะรู้สึกวูบหน้าหน้าร้อนอะไรแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นแต่ไม่ได้หึงนะแต่มันเป็นอาการวูบแต่พอมาคิดได้ อ่ะ คุณเป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นก็เลยแบบถ้าถามว่าเขามีการหึงหวงไหมไม่ไม่มีการหึงหวงเพราะเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าคุณกับคนที่คุณ ที่เขาไปเจอคุณอยู่กับเขาคนนั้นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนคุณจะเป็นเพื่อนเชิงไหนก็ตามถ้าคุณบอกเขาว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนคุณตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้ที่เขาจะมาเจอเขาก็จะเชื่อว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนคุณอะไรแบบนี้ค่ะเป็นเพื่อนแล้วก็มองว่าเอ่อตอนแรกอาจจะมีฟีลอยากเอาชนะหรืออยากดึงความสนใจคุณกลับแต่พอมาคิดแล้วเพราะว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งจะไม่เดินตามเกมใครง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์เขาก็ปล่อยอิสระเพราะเขารู้อยู่ว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นเป็นสาย flirty เป็นสายที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะหรือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คุณดีลกับคนแบบหมู่มากหรือว่าอยู่กับคนอื่นเป็นเรื่องปกติที่เขาเขาเห็นหรือเขารับรู้หรือเปล่าหรือด้วยบุคลิกของคุณมันก็ดูเป็นแมนแมนหรือการกระทำระหว่างที่เขาไปเจอคุณอยู่กับผู้ชายคนนั้นอีกคนนึงอ่ะมันมันดูยังไงมันก็ดูออกว่าเป็นแค่เพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยแบบอ่ะไม่ได้หึงไม่ได้หวงไม่อะไรแค่ตอนแรกอาจจะหน้าร้อนเผานิดนึงแล้วก็อยากจะดึงความสนใจคุณกลับแต่พอมาคิดแล้วแบบอืมเขาเป็นเพื่อนกัน กูก็เป็นเพื่อนกับเขาอะไรแบบเนี้ยก็ก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะหึงหวงหรือว่าทำให้สถานการณ์มันมันแย่หรืออะไรยังไงอะนะคะเขาก็ดึงตัวเองกลับมาได้ตามนี้นะคะสำหรับคนกองสีเขียวโอเคจบไปทุกกองแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะฝากกด subscribe ฝากแชร์ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็เม้นไว้หรือว่าไปติดตามที่ IG หรือที่เพจก็ได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า